สวัสดีครับเพื่อนๆหนึ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู นะครับ ทุเรียน อำเภอด่านมะขามเตี้ยครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทอง ตอนนี้มีทั้งหมด 17 ลูกนะครับ อีกประมาณไม่เกิน 1 เดือนนะครับ น่าจะได้กินละ นะครับ ทุเรียนกาญจนบุรีอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ นี่ลูกสวยมาก ก็จะมีลูกเล็กบ้าง ใหญ่บ้างตามธรรมชาติของทุเรียนนะครับ ตอนนี้เป็นทุเรียนอายุ 6 ปีนะครับ 6 ปี 7 ปีประมาณนี้ เป็นทุเรียนชายน้ำนะครับ นี่ ริมแม่น้ำแควน้อยครับตรงนี้ น้ำแควน้อยนะครับฝนก็กำลังตกเลยบรรยากาศดีมากในช่วงนี้ นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองชิมนะครับ จัดเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ